สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้อยู่กับครูเปาเสาวลักษณ์นะคะ สวัสดีค่ะอาวี
สวัสดีครับครูเปา
เอ๊ะนั่นอาวีเอากระเป๋าเสื้อผ้ามาทำไมคะ
อ๋อเย็นนี้อาวีว่าจะไปที่บ้านของทอสนะครับเลยเอาของมาด้วยมีชุดว่ายน้ำด้วยนะครับคุณครู
อืมที่บ้านของทอสเนี่ยมีที่ให้ว่ายน้ำด้วยเหรอคะเนี่ย
มีครับบ้านของทอสอยู่ในคลองครับ ทอสบอกว่าคลองบ้านของทอสมีทั้งต้นไม้ปลาแล้วก็กุ้งเยอะเลยนะครับและน้ำก็ใสๆด้วยนะครับอาวีน่ะไม่เคยลงน้ำเลยแต่อยากลองฝึกว่ายน้ำดูครับ
น่าสนใจจังเลยค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะอาวีตอนที่ฝึกว่ายน้ำเนี่ยต้องมีคนที่ว่ายน้ำเป็นอยู่ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ห้ามลงน้ำไปคนเดียวเด็ดขาดเลยนะคะ
ครับทอสบอกว่าพ่อและแม่ของทอสจะอยู่ด้วยระหว่างการฝึกว่ายน้ำครับ
ดีเลยค่ะ แต่เอ๊ะทอสเป็นเต่าใช่ไหมคะ และนักเรียนสงสัยไหมคะ ว่าทำไมเต่าต้องอยู่ในคลองหรือว่าอยู่ที่แหล่งน้ำอื่นๆค่ะ
อืมจริงด้วยนะครับอาวี่น่ะไม่เคยสงสัยมาก่อนเลยทำไมทอสต้องไปอยู่ในคลองล่ะเนี่ย
อาวีสงสัยใช่ไหมล่ะคะ แล้วถ้าให้อาวีไปอาศัยอยู่ในคลอง อาวีจะอยู่ได้ไหมคะ
โอ้ no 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 แค่ไปฝึกว่ายน้ำหาทอสพอได้นะครับแต่ให้อยู่เลยอาวี่คงอยู่ไม่ได้แน่เลยครับ อาวี่น่ะชอบอยู่ในโพรงต้นไม้เล็กๆใกล้ทุ่งหญ้าครับ
อย่างนั้นเหรอคะอาวีทั้งอาวีและก็ทอสเนี่ยต่างก็เป็นสัตว์ทั้งคู่เลยนะคะ แต่ก็มีที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกัน แล้วสัตว์ชนิดอื่นๆล่ะคะนักเรียนอาศัยอยู่ที่ใดกันบ้าง และทำไมจึงอาศัยอยู่บริเวณนั้นค่ะ
นั่นสิครับแล้วอาวี่ก็อยากรู้อีกด้วยครับว่านอกจากสัตว์แล้วพืชแต่ละชนิดอาศัยอยู่ที่ไหนบ้าง
เรื่องพืชก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะวีแล้วนักเรียนล่ะคะ สงสัยเหมือนกันไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้เรามาหาคำตอบเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
ดีเลยครับ
กิจกรรมในวันนี้นะคะ ชื่อกิจกรรมที่สอง สัตว์และพืชอยู่ที่ใดบ้าง ซึ่งกิจกรรมนี้มีจุดประสงค์อยู่สองข้อค่ะ มีใครจะช่วยครูอ่านจุดประสงค์ได้บ้างคะ
อาวิครับ
ขอบใจนะคะอาวี ถ้าอย่างนั้นนักเรียนคนอื่นอ่านตามอาวีนะคะ
ข้อหนึ่งสังเกตและบอกชนิดของสัตว์และพืชที่อาศัยอยู่ในเอ่อบ่อบ่อบ่อ
คำนี้อ่านว่าบริเวณค่ะ
อ๋อบริเวณงั้นอาวิอ่านใหม่นะครับ ข้อหนึ่งสังเกตและบอกชนิดของสัตว์และพืชที่อาศัยอยู่ในบริเวณต่างๆ
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ นักเรียนก็อ่านตามอาวีเหมือนเดิมนะคะ
ข้อสองรวบรวมข้อมูลสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์และพืชในแต่ละบริเวณเย่อาวิอ่านคำว่าบริเวณได้คล่องแล้วนะครับคำว่าบริเวณหมายความว่าอะไรครับ
อาวีอ่านได้เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนก็น่าจะอ่านกันได้คล่องใช่ไหมคะ ครูขอปรบมือให้เลยค่ะ ส่วนคำว่าบริเวณ หมายถึงพื้นที่ภายในขอบเขตที่กำหนดไว้ค่ะ อย่างเช่น บริเวณบ้าน บริเวณโรงเรียน บริเวณใต้ต้นไม้ บริเวณสนามหญ้า บริเวณคลองค่ะ จากจุดประสงค์นะคะ วันนี้เราจะได้มาสังเกตและรวบรวมข้อมูลกันว่าในบริเวณต่างๆ มีสัตว์และพืชชนิดใดอาศัยอยู่บ้าง และบริเวณนั้นนะคะ มีความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์และพืชเหล่านั้นอย่างไรค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจบริเวณต่างๆกันค่ะ ซึ่งในการออกไปสำรวจตามบริเวณต่างๆ เราควรแต่งกายให้พร้อมนะคะ ควรสวมเสื้อผ้าและรองเท้าที่สามารถปกปิดป้องกันส่วนต่างๆของร่างกายได้ค่ะ เพื่อป้องกันสัตว์หรือว่าแมลงมากัดต่อยค่ะ แต่ถ้าวันนี้อาวีและก็นักเรียนยังไม่พร้อมสำหรับการออกไปสำรวจตามบริเวณต่างๆ ครูก็มีวิดีโอมาให้ดูแทนค่ะ และระหว่างที่ดูวิดีโอนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนและก็อาวีสังเกตว่าในแต่ละบริเวณเราพบสัตว์หรือว่าพืชชนิดใดบ้าง และสัตว์กำลังทำอะไรอยู่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็อยากให้สังเกตว่าในแต่ละบริเวณเนี่ยมีสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรค่ะ
ได้เลยครับ อาวีจะตั้งใจสังเกตและบันทึกเอาไว้ครับ
ดีมากค่ะ สำหรับนักเรียนที่ผู้ปกครองสามารถพาออกไปสำรวจบริเวณต่างๆได้ ในระหว่างนี้นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอเอาไว้ได้นะคะ และออกไปสำรวจค่ะ ซึ่งบริเวณที่สามารถออกไปสำรวจได้ ก็อาจเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้ๆบ้านได้นะคะ อย่างเช่น สวนหย่อม สนามหญ้า บึง สวน หรือว่านาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ บริเวณที่เราออกไปสำรวจไม่ควรมีสิ่งที่เป็นอันตรายต่อเราค่ะ และย้ำเลยนะคะ ว่าไม่ควรออกไปคนเดียว ควรมีผู้ปกครองไปคอยดูแลด้วยค่ะ ไหนขอดูหน่อยสิคะว่าอาวีบันทึกว่าอะไรบ้าง
นี่ครับ อาวีบันทึกสิ่งที่สังเกตได้เรียบร้อยแล้วครับ ที่ต้นไม้ใหญ่ มีต้นไม้หลายต้น มีต้นหญ้าด้วย ร่มรื่นมากเลยครับ อาวีเห็นกิ้งก่าเกาะต้นไม้ เห็นกระรอกกระโดดปีนต้นไม้ บางตัวก็กินหญ้า บางตัวก็กินผลไม้ครับ อ๋อแล้วก็ยังมีนกด้วยครับ นกอยู่บนพื้นดิน เหมือนกำลังจิกอะไรบางอย่างอยู่เลย และบนต้นไม้ก็มีนก มีรังนกและลูกนกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ อาวี่ยังเห็นไก่หลายตัว เดินไปเดินมาอยู่บนดิน บางตัวก็จิกไปบนพื้นดิน มันคงกำลังหาของกินแน่ๆเลยครับ
โอ้โห อาวี่เห็นหลายอย่างเลย พูดจนเหนื่อยเลยนะเนี่ย แล้วนักเรียนล่ะคะ เห็นอะไรบ้าง เรายังเห็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะคะ นั่นก็คือมดค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่ามดกำลังเดินออกมาจากรูหรือว่ารังที่อยู่ในดินค่ะ
อุ้ยอาวี่เห็นแล้วขนลุกเลยนะครับ อาวี่กลัวมดกัดนะครับ
ถ้าเราไม่ไปใกล้รังมันหรือว่าทำร้ายมัน มดก็ไม่กัดเราค่ะ เห็นไหมคะว่าในวิดีโอมดกำลังเดินไปมาค่ะ แต่ก็ตัวนิดเดียวเองค่ะ
อาวี่จะระวังครับ
เอ๊ะ แล้วยังมีบริเวณไหนอีกนะ
ก็มีที่บึงครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วที่บึงเนี่ยมีสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรบ้างคะ
ที่บึงเป็นที่กว้างๆ มีแสงสว่าง ฟ้าสีสวยเลยครับ และในบึงมีน้ำ มีต้นหญ้า มีบัวเยอะเต็มบึงเลย และต้นไม้อีกหลายชนิดเลยละครับ
ทั้งหญ้าและก็บัวที่อาวีพูดถึงเป็นพืชนะคะนักเรียน แล้วเราเห็นสัตว์อะไรบ้างคะ มีใครเห็นเป็ดบ้างไหมคะ ครูนะคะ เห็นเป็ดทั้งที่บินลงไปว่ายน้ำ และก็ทั้งที่กำลังว่ายน้ำอยู่นะคะ เป็นเป็ดตัวโตและก็ลูกเป็ดค่ะ
อาวีก็เห็นครับ แล้วยังเห็นนกขายาวๆ กลมๆเงยๆ อยู่ริมบึง เหมือนกำลังหาของกินด้วยครับ นกบางตัวมันเดินไปบนใบบัวได้ด้วยครับคุณครู เก่งมากเลยครับ มันคงกำลังหาของกินในน้ำแน่ๆเลยครับ
ใช่ค่ะ และครูก็ยังเห็นแมลงปอกำลังเกาะดอกบัวค่ะ และก็เห็นผึ้งอยู่ในดอกบัวด้วยค่ะนักเรียน แล้วมีใครเห็นสัตว์อย่างอื่นอีกไหมคะ
เพื่อนๆเห็นปลาไหมล่ะครับ อาวี่เห็นปลาด้วยนะ มีตัวโตลอยอยู่นิ่งๆแถวๆหญ้า แล้วก็ปลาตัวเล็กว่ายไปว่ายมาอยู่ใกล้ๆแต่เอ๊ะ มันเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่าครับครูเปา
ครูก็สงสัยเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนแม่ปลากำลังคอยดูแลลูกปลาเลยนะคะ
ดูจากวิดีโอก็สนุกมากเลย ถ้ามีโอกาส อาวีก็อยากออกไปสำรวจจริงๆครับคุณครู
ค่ะ ไว้คราวหลังครูจะพาไปนะคะ แต่วันนี้เรามาสนุกกันต่อค่ะนักเรียน ครูจะให้นักเรียนมาคิดว่าในแต่ละบริเวณที่เราพบพืชหรือว่าสัตว์นะคะ มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชหรือว่าสัตว์นั้นอย่างไรค่ะ โดยนำข้อมูลนะคะมาบันทึกลงในตารางนี้ค่ะ เดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งชนิดนะคะ ครูเลือกบัวดีกว่าค่ะนักเรียน ครูก็จะเขียนคำว่าบัวลงในช่องนี้นะคะ และหลังจากนั้นครูก็จะมาดูช่องสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตทางด้านขวามือค่ะ ซึ่งมีช่องเล็กๆอยู่หกช่องนะคะ มีคำว่ามีอาหาร มีที่อยู่อาศัย มีที่เลี้ยงลูกอ่อน มีที่หลบภัย มีน้ำ และก็ช่องคำว่ามีธาตุอาหารค่ะ ครูก็จะมาพิจารณาว่าที่บึงนะคะ มีสิ่งต่างๆเหล่านี้สำหรับการดำรงชีวิตของบัวหรือไม่ค่ะ ครูก็พิจารณาได้ว่าที่บึงนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของบัวค่ะ ครูก็จะทำเครื่องหมายถูกลงในช่องมีที่อยู่อาศัยนะคะ และนอกจากนี้ยังมีน้ำค่ะ และสำหรับบัวซึ่งเป็นพืช ครูก็จะทำเครื่องหมายถูกลงในช่องที่เขียนว่ามีธาตุอาหารด้วยค่ะ เพราะว่าพืชนะคะ ต้องการธาตุอาหารในการเจริญเติบโตค่ะ
โอ้โห ง่ายมากเลยครับ อาวีเข้าใจแล้วล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นอาวี่และก็นักเรียนไปทำกิจกรรมกันได้เลยนะคะ อาวี่ลองยกตัวอย่างพืชหรือสัตว์ที่พบได้ไหมคะ ว่าบริเวณที่พบพืชหรือสัตว์ชนิดนั้น มีอะไรที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของพืชหรือสัตว์ชนิดนั้นบ้างค่ะ
อืม เลือกอะไรดีนะ อาวีเลือกนกดีกว่าครับ เพราะอาวีเห็นนกทั้งที่ต้นไม้ใหญ่และก็ที่บึงเลยล่ะครับ นกอยู่ในบริเวณต่างๆเหล่านี้ เพราะทั้งที่ต้นไม้และบึงมีทั้งอาหารที่อยู่อาศัย มีที่เลี้ยงลูกอ่อนด้วยครับ อาวีเห็นลูกนกตัวน้อยในรังบนต้นไม้ และนกน่าจะใช้รังเป็นที่หลบภัยด้วยครับ และนกบางตัวก็อยู่ที่บึง มีน้ำครับ แต่นกน่าจะไม่ต้องการธาตุอาหารเหมือนพืชครับ
โอ้โห มีนักเรียนคนไหนเลือกนกและบันทึกข้อมูลของนก และได้ผลการบันทึกเหมือนอาวีบ้างไหมคะ สำหรับข้อมูลของอาวีนะคะ ถูกต้องและครบถ้วนเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะอาวีค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะคะ ว่าสัตว์และพืชแต่ละชนิดที่เราเห็นจากคลิปวิดีโอเนี่ยมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันที่ไก่ค่ะ จากวิดีโอเราจะเห็นว่าไก่บางตัวเนี่ยกำลังจิกลงไปบนพื้น นั่นคือไก่กำลังหาอาหารนั่นเองค่ะนักเรียน จากคลิปวิดีโอเราไม่เห็นรังของไก่ใช่ไหมคะ แต่ครูขอบอกให้นะคะว่าไก่เนี่ยสามารถนอนได้ทั้งบนพื้นหญ้าและก็บนต้นไม้เลยค่ะ ครูเลยขอทำเครื่องหมายถูกในช่องมีที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ ต่อมากันที่มดค่ะ บนพื้นหญ้าใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็มีทั้งอาหาร มีที่อยู่อาศัย และก็มีที่หลบภัยของมดด้วยค่ะนักเรียน และก็ไปกันที่เป็ดค่ะ เป็ดเนี่ยเราพบอยู่ที่บึงใช่ไหมคะ ที่บึงก็เป็นที่อยู่อาศัยของเป็ด และก็ที่เลี้ยงลูกอ่อนของเป็ดด้วยค่ะ และเป็ดเนี่ยก็ว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมคะ ที่อยู่อาศัยของเป็ดก็ต้องมีน้ำด้วยค่ะนักเรียน และจริงๆแล้วนะคะ ที่เป็ดลงไปอยู่ในน้ำเนี่ย เพราะเป็ดลงไปหาอาหารค่ะ ในน้ำก็มีอาหารสำหรับเป็ดด้วยค่ะ ครูจึงขอทำเครื่องหมายถูกในช่องมีอาหารด้วยนะคะ สำหรับชนิดถัดไปนะคะ ก็คือหญ้าค่ะ เราจะพบหญ้าอยู่ทั้งที่ใต้ต้นไม้ใหญ่และก็ที่บึงเลย ซึ่งทั้งที่ต้นไม้ใหญ่และก็ที่บึงเป็นที่อยู่อาศัยของหญ้านั่นเองค่ะ และที่บึงก็มีน้ำด้วยนะคะ หญ้าบางชนิดสามารถงอกอยู่ในบึงที่มีน้ำได้ค่ะนักเรียน และหญ้าซึ่งเป็นพืชเนี่ยก็ต้องการธาตุอาหารในการดำรงชีวิตด้วยค่ะ ต่อไปต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็มีที่อยู่อาศัยนะคะ ซึ่งงอกอยู่บนดินค่ะ แล้วก็บางชนิดนะคะ อยู่แถวบึงซึ่งมีน้ำด้วยค่ะ ต้นไม้ก็จัดเป็นพืชนะคะ ก็ต้องการธาตุอาหารสำหรับการดำรงชีวิตด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหญ้าและต้นไม้ก็ได้ธาตุอาหารมาจากดินในบริเวณที่งอกอยู่นั่นเองค่ะ และปลาค่ะนักเรียน นักเรียนจะพบปลาอยู่ที่บึงใช่ไหมคะ ที่บึงเนี่ยก็เป็นที่อยู่อาศัยของปลาค่ะ แล้วก็เป็นที่เลี้ยงลูกอ่อนด้วยค่ะ และปลาต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมคะนักเรียน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในบึงเนี่ยก็มีอาหารสำหรับปลาค่ะ ครูจึงขอทำเครื่องหมายถูกในช่องมีอาหารด้วยนะคะ ต่อไปกระรอกค่ะนักเรียน กระรอกเนี่ยอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมคะ ซึ่งกระรอกบางตัวนะคะกำลังกินผลไม้ก็แสดงว่าที่ต้นไม้ใหญ่นะคะ มีอาหารสำหรับกระรอกค่ะ และที่ต้นไม้นี่แหละค่ะนักเรียนก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของกระรอกด้วยค่ะ ครูจึงขอทำเครื่องหมายถูกในช่องมีที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ ส่วนชนิดที่สิบคือผึ้งค่ะ นักเรียนเห็นผึ้งที่อยู่ในดอกบัวใช่ไหมคะ นั่นคือผึ้งกำลังหาอาหารค่ะนักเรียน ที่ดอกบัวเนี่ยเป็นแหล่งอาหารของผึ้งเลยนะคะ แต่ว่าจากคลิปวิดีโอเราก็จะไม่เห็นว่าที่ดอกบัวเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่เลี้ยงลูกอ่อน หรือว่าเป็นที่หลบภัยของผึ้งไหมนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผึ้งครูขอทำเครื่องหมายถูกในช่องมีอาหารช่องเดียวนะคะ เราจะเห็นว่าพืชและสัตว์ต่างก็อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ชนิดนั้นนะคะ อย่างเช่น มีอาหาร มีที่อยู่อาศัย มีที่หลบภัย หรือว่ามีที่เลี้ยงลูกอ่อนค่ะ ซึ่งพืชและสัตว์แต่ละชนิดนะคะ ต้องการบริเวณที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน หรือว่าเหมือนกันก็ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ครูก็มีอะไรสนุกๆอีกหนึ่งอย่างนะคะ มาให้นักเรียนและก็อาวีทำกันค่ะ
ว้าว อะไรเหรอครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ครูอยากให้นักเรียนและก็อาวีเลือกพืชหรือว่าสัตว์ที่ตนเองสนใจหนึ่งชนิดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มาสร้างแบบจำลองที่อยู่อาศัย ที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชหรือว่าสัตว์ที่ตนเองเลือกค่ะ
เย้เย้เย้สร้างแบบจำลอง เอ๊ะ แบบจำลองคืออะไรหรอครับ แล้วเราสร้างแบบจำลองแบบไหนได้บ้างหรอครับ
แบบจำลองนะคะ ก็คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นตัวแทนในการอธิบายสิ่งต่างๆค่ะ ซึ่งแบบจำลองที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์นะคะ เราก็สามารถทำได้หลายแบบค่ะ ทั้งวาดรูป ปั้นดินน้ำมัน หรือนำวัสดุต่างๆ มาสร้างเป็นแบบจำลองค่ะ
อ๋อ งั้นอาวีเลือกวาดรูป ฝีมือการวาดรูปของอาวีน่ะ ดีที่สุดในโลกเลยนะครับ
แล้วนักเรียนล่ะคะ เลือกสัตว์หรือว่าพืชชนิดไหนคะ และเลือกสร้างแบบจำลองแบบไหนคะ อย่าลืมนะคะ ต้องเป็นแบบจำลองที่สามารถอธิบายสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์หรือว่าพืชที่ตนเองเลือกนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถกดพักวิดีโอเอาไว้เพื่อไปสร้างแบบจำลองได้ค่ะ และเมื่อสร้างแบบจำลองเสร็จแล้วก็กลับมาพบกันนะคะ กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหมือนกันครับ สร้างแบบจำลองเสร็จแล้วด้วยครับ
โอ้โห อาวีพูดสักครูอยากเห็นแบบจำลองของอาวีเร็วๆเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูแบบจำลองของอาวีกันหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไร และครูก็อยากให้อาวีอธิบายแบบจำลองของตัวเองด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ นี่ครับ อาวีเลือกนกขายาวๆแบบที่เห็นที่บึงครับ อาวีวาดให้ในบึงมีใบบัวเยอะๆมีดอกบัวด้วย แล้วมีต้นไม้ข้างๆบึงให้นกสร้างรังครับ เห็นไหมครับมีไข่กับลูกนกด้วย รังเป็นทั้งที่อยู่อาศัยเป็นที่เลี้ยงลูกอ่อนและที่หลบภัยเลยครับ และในบึงมีน้ำในน้ำมีปลาที่เป็นอาหารของนกนะครับ และนกก็กินน้ำในบึงได้ด้วยครับที่อยู่ของนกเหมาะสมกับการดำรงชีวิตของนกเลยล่ะครับ
โอ้โห วาดสวยจังเลยค่ะ และมีข้อมูลครบถ้วนเลยนะคะ ครูก็เห็นด้วยนะคะ ว่าแบบจำลองที่อยู่อาศัยของนกที่อาวีสร้างขึ้น มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของนกค่ะ และแบบจำลองที่นักเรียนสร้างขึ้นล่ะคะ มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชหรือว่าสัตว์ที่นักเรียนเลือกไหมคะ เช่น มีอาหาร มีที่อยู่อาศัย หรือว่ามีที่หลบภัยไหมคะ ถึงตอนนี้ครูก็คิดว่านักเรียนและก็อาวีน่าจะเข้าใจเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์และพืชกันแล้วนะคะ มีใครพอจะสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ได้บ้างคะ
อาวีสรุปได้ครับ เราก็สรุปได้ว่าในแต่ละบริเวณจะพบสัตว์หรือพืชชนิดต่างๆเพราะบริเวณนั้นมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของสัตว์และพืชเช่นมีที่อยู่อาศัยมีที่หลบภัยมีอาหารครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ และครูก็มั่นใจว่านักเรียนก็สามารถสรุปได้เช่นกันใช่ไหมคะ เอ๊ะแล้วอาวีตอบได้หรือยังคะ ว่าทำไมท้อต้องอาศัยอยู่ในคลองด้วย
รู้แล้วครับเพราะว่าที่คลองมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของเต่าแบบทอสไงล่ะครับ มีทั้งที่อยู่อาศัยอาหารที่หลบภัยพ่อแม่ของทอสก็ใช้เป็นที่เลี้ยงทอสด้วย และมีน้ำให้ดื่มและก็ว่ายน้ำได้ด้วยล่ะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ สำหรับในวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์และก็พืชกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ